สำหรับใครที่หารถบรรทุกเชิงพาณิชย์อยู่ดูคลิปนี้ครับสวัสดีครับพี่แมว
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับด้านหลังคันนี้
แต่งหล่อๆเลยค่ะกับรถคอกซิ่งวิ่งทำเงินของ Isuzu สยามซิตี้ค่ะ
ตัวนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่ครับ
เครื่อง 3,000 เลยจ้า
แสดงว่าแรงม้าเหลือๆสำหรับการใช้งาน
แน่นอนเลยค่ะ
แล้วก็รถบรรทุกหนักด้วย
ใช่ค่ะ
ตัวนี้หัวเดียว
หัวเดี่ยวค่ะ
ดาวเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ดาวเริ่มต้น 15,900 บาทนะคะ
ได้อะไรบ้าง
15,900 ของเราเนี่ยคือเป็นโปรดาวเริ่มต้นนะคะได้ทุกอย่างก็คือมีทั้งกระทะผ่านะคะ TCPY แล้วก็ล้อคู่หน้าเป็นแบบธรรมดา
ครับ
คอกราชบุรี ดามบนดามล่างให้เลยค่ะ พร้อมออกไปวิ่งทำเงินเลยค่ะ
ก็สำหรับคันนี้ที่เห็นอยู่ก็จะมีล้อ Lenso D1
ตัวนี้จะเป็นโปรพิเศษค่ะน้องนิว
ตัวนี้โปรดาวเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ใช้เงินออกรถ 39,000 บาทค่ะ
อันนี้เรียกได้ว่าเป็นเซ็ต Lenso เลย
ถูกต้องค่ะ อันนี้จัดตามใจวัยรุ่นเลนโซ่เลยค่ะ
ตัวนี้นะครับก็เป็นยาง D1 SP นะครับแล้วก็ล้อ D1 Racing 6 รู 6 ก้านนะครับโอ้โหพี่แมวลูกค้าต้องวัยรุ่นมากแน่เลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วล้อหน้ากับล้อหลังก็ match กันด้วยนะ
ต้องแต่งให้ match ค่ะแต่งให้ match แต่งให้หล่อ
โอ้โหด้านหลังก็เป็นเพลาลอย
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็น Giant นะครับ XL3 ครับตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ข้างละ2ตัน5ครับก็รวมกัน2ข้างเป็น5ตัน
ถูกต้องค่ะตัวนี้นะคะถือว่าเป็นตัวยอดฮิตสำหรับของทาง
ขอบ 15
Isuzu สยามซิตี้เลยค่ะ
โอ้โหแล้วช่วงล่าง
แต่ง ทุกคัน ผลตอบรับดีมากทุกคัน
ได้รั้วได้อะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ได้อย่างนี้เลยค่ะอย่าลืม
อันนี้รั้วเป็นของงานที่ไหนครับ
รั้วของเราเป็นโครงราชบุรีเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเราใช้ตัวโครงราชบุรีที่ใช้เหล็กเส้นสีน้ำเงินกับสีเหลือง
นี่
ตัวนี้และอย่างหนึ่งเพิ่มความสวยงามเราแซมเลดด้านบนด้านข้างทั้งหลังเหมือนกัน
อ๋อนี่มีการแซมเลดนะครับก็ตัวนี้ออกรถก็ไม่แพงด้วย
39,000 บาทค่ะ
นี่
ออกรถได้จริงนะคะ
โอ้โหช่วงล้อเป็นโช้คไฟด้วย
ใช่ค่ะ เราจัดให้เป็นตัวโช้คไขว้ด้วยค่ะ รับน้ำหนัก 5 ตัน
แหนบด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะ
จัดเต็มคือออกไปนี่มันไม่ต้องแต่งเพิ่มเลย
ไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยค่ะ ตัวนี้
นี่ด้านข้างภายในมีอะไรบ้างครับอันนี้
ภายในของเรานะคะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ
เป็นเกียร์ธรรมดา
เป็นตัว 6 เกียร์นะคะ
โหแถม
ตัวนี้เลย
ฝาคาร์บอนไปด้วยเลย
ใช่ เราต้องแต่งตามใจวัยรุ่นเลยจ้ะ
ใครจะเอาไปโมต่อก็ไม่ต้องเสียดายไม่ต้องแบบว่าไปซื้อล้อตามหลังละ
ใช่ค่ะ
นี่ตัวนี้
ตอนนี้เราจัดให้ลูกค้าใช้เงินออกรถน้อยที่สุดนะคะอยากแต่งแบบนี้ใช่ค่ะ
มีฝาคาร์บอนให้เลย นี่ตัวนี้การรับประกันล้อเลนโซ่นะครับโครงสร้างตลอดชีวิตครับ42 ปีสำหรับล้อซิ่งข้างหน้านะ นี่ D1 Racing ครับ ส่วนล้อหลังใจแอนรับประกันโครงสร้าง 3 ปีหรือ 500,000 กิโลเมตร
ค่ะแต่ตัวนี้นะคะของเรานะคะออกรถกับ Isuzu สยามซิตี้ไม่ต้องกลัวเพราะเราการันตีนะคะรับประกันเพลาลอย 2 ปีแล้วของเราติดตั้งจากศูนย์บริการมีที่เราที่เดียวค่ะ
นี่ตัวนี้นะครับก็สำหรับใครที่สนใจออกรถแบบนี้เชิงพาณิชย์แบบนี้ติดต่อพี่แมวได้ที่ไหนครับ
ค่ะทักเพจ Isuzu สยามซิตี้หรือ Line @Isuzu สยามซิตี้นะคะ
เดี๋ยวจะมีไฮไลท์เทาแลมโบอีกคันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปติดตามกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นิวก็ขอบคุณพี่แมวมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ